สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าเครื่องบินรบล่องหนรุ่น F สามสิบห้า ของ Lockheed Martin จากสหรัฐและ Su ห้าสิบเจ็ด อี ของ Russian United Aircraft จากรัสเซียได้จัดการแสดงการบินที่หาได้ยากเพื่อแข่งขันชิงงบประมาณด้านกลาโหมในตะวันออกกลางภายในงาน Dubai Airshow ซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เคยต้องการซื้อเครื่องบินรบ F สามสิบห้า แต่ได้ระงับการเจรจาไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากสหรัฐเรียกร้องให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต้องถอดระบบของหัวเว่ยเทคโนโลยีออกจากเครือข่ายโทรคมนาคมและดำเนินการอื่นๆเพื่อลดความสัมพันธ์กับจีน อย่างไรก็ตามสหรัฐคาดว่าจะบรรลุข้อตกลงในการขายเครื่องบินรบดังกล่าวซึ่งมีราคาราว หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำให้แก่ซาอุดีอาระเบียสำหรับเครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด อี นั้นยังไม่มีการจำหน่ายเพื่อการส่งออกใดๆและไม่มีการเปิดเผยราคาต่อหน่วยสู่สาธารณะอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามถ้อยแถลงของบริษัทรัสเซียเสนอการผลิตในท้องถิ่นสำหรับลูกค้าต่างชาติและการขายจะรวมถึงการถ่ายโอนเทคโนโลยีให้ด้วยปัจจุบันข้อมูลเกี่ยวกับสมรรถนะการบินของ Su ห้าสิบเจ็ด อี ยังเป็นที่รู้จักน้อยมากทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับหลายประเทศในการประเมินทั้งนี้โดยทั่วไปแล้วเครื่องบินรบล่องหนมีความซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการสูงกว่าเครื่องบินรบมาตรฐานทั่วไปจึงเป็นเหตุผลให้บางประเทศมุ่งเน้นการเสริมความแข็งแกร่งของคลังอาวุธด้วยเครื่องบินรบรุ่นที่มีเทคโนโลยีต่ำกว่าแทนที่จะมีการซื้อเครื่องบินรบล่องหนเพียงไม่กี่ลำ เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียอยู่คนละฝั่งในสงครามยูเครนนะครับจึงเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากที่ผู้ผลิตเครื่องบินรบของทั้งสองประเทศจะปรากฏตัวในสถานที่เดียวกันโดยการเผชิญหน้ากันครั้งแรกของเครื่องบินรบรุ่นเหล่านี้เกิดขึ้นที่งาน Aero India ปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในเรื่องของการขายเครื่องบินรบ F สามสิบห้า นะครับล่าสุดนั้นทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐเองก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นพร้อมที่จะขายเครื่องบินรบ F สามสิบห้า ให้กับทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งได้มีการขอซื้อไปจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบแปด ลำซึ่งการพบเจอกันระหว่างทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกับทางด้านมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานนั้นก็จะได้ข้อตกลงในเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่อง THaUpdate นำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ